ฮัลโหลต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่การเดินทางแบบชิวๆกับสำนักขามเมืองหน้าด่านนะครับ วันเดียวก็เที่ยวได้ครับผมสำนักขามนี่ผมก็รู้จักมานานนะครับ แต่การเดินทางครั้งนี้คือครั้งแรกของผมเอง ซึ่งที่รู้มาจากหลายๆคนเขาบอกว่า เป็นเมืองหน้าด่านที่มีคนพลุ่งพล่านนั่นเองครับทั้งคนไทยด้วยกัน แล้วก็เจ้าต่างชาตินั่นเอง มีงานที่จัดขึ้นทุกเทศกาลนะครับทั้งงานสะเดาไบวีคงานสงกรานต์ด่านนอก แล้วก็งานตรุษจีนด่านนอกนั่นเองครับ มีให้เห็นแทบทุกปี แต่ว่าสำนักขามนี่ก็ไม่ได้มีดีแค่เรื่องเดียวนะครับ เป็นเมืองหน้าด่านแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็ยังเป็นเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยว ให้ผมแล้วก็ทุกคนนี่ได้ไปลองเที่ยวเล่นะครับ วันนี้ผมจะลองไปเที่ยวก่อน แล้วทุกคนคอยตามผมมานะครับผม อยู่ที่สะเดาจังหวัดสงขลาเกๆนี่เองครับ มาถึงเอาเลือดเอาใจกันก่อนนะครับ ด้วยการไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีคนด่านนอกเขานับถือ นั่นก็คือวิหารทวดงูขาวนะครับ ให้ผมได้เดินทางปลอดภัยแล้วก็สนุกไปกับการท่องเที่ยวนะครับ นอกจากชื่อวิหารทวดงูขาวที่ได้ยินมา เขาเรียกกันว่าวัดร่องขุนจำลองครับผม เพราะว่าตัวอาคารนี้มันคล้ายกับวัดร่องขุนที่เชียงรายนะครับ คนใต้นี่ที่ไม่เคยไปภาคเหนือก็มาที่นี่กันก่อนก็ได้นะครับผม ต่อกันด้วยวัดสันติวรคุณนั่นเองนะครับ ไปไหว้หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ที่องค์ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ก็ว่าได้ ไปไหว้สิ่งที่ผมนับถือนี่ก็ถือว่าได้เป็นการขอพรให้กับชีวิตแล้วนะครับผมไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเรียบร้อยแล้ว เราไปพักผ่อนกับธรรมชาติบ้างนะครับผม ที่นี่เรียกว่าอ่างเก็บน้ำกงซี่ขาวนะครับ ฟังเสียงน้ำเสียงธรรมชาติทำให้ผมได้พักผ่อนจากความเหนื่อยล้าในการทำงานนะครับผม ก่อนจะค่ำไปดูวิวสวยๆที่เนินนมสาว ภูเขาจากมาเลที่เห็นได้จากใจ เป็นจุดสำคัญที่ไม่ว่าใครมาสำนักขามนี่ก็ต้องแวะมาแลพระอาทิตย์ตกที่นี่นั่นเองนะครับ ตกตอนค่ำไปไหว้พระพิฆเนศองค์สูงใหญ่ สัมผัสความอลังการต่างแสงสียามค่ำคืน และก็ก็ป้อนให้กับชีวิตของเรานั่นเองนะครับ ที่องค์พระพิฆเนศนี่ผมบอกได้เลยว่าทุกคนต้องมาห้ามพลาดนะครับ ยิ่งตอนกลางคืนนี่จะยิ่งสวยงามเพราะมีไฟประดับช่องแสงทำให้ที่นี่นั้นถือว่าอลังการสุดๆนะครับผม และนี่คือสำนักขาม ซึ่งผมจะไปไม่หมด แต่ผมฝากบอกทุกคน ไปเที่ยวแทนผมด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่ยังมีที่ที่รอทุกคนไปเที่ยวอีกหลากหลาย ที่ผมมาวันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ เข้าใจแล้วครับว่าทำไมสำนักขามนี่เป็นเมืองหน้าด่านที่น่าอยู่น่าเล่แล้วก็น่าเที่ยวนั่นเองครับผม